สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วทิดโยคอนซิเซอร์วันนี้ก็ ครับ พามาอัปเดตนะครับ อัปเดต ดูผักที่ผมปลูกไว้หลังห้องนะครับ นี่ไงครับ เริ่มโตแล้วหอมเริ่มปีมาแล้วครับ นี่ครับผักชีเริ่มโผล่มาแล้วครับ นี่นี่ แต่ไม่ค่อยโดนแสงแดดนะครับนะเพราะว่าเป็นห้องตรงนี้ นู่นผักบุ้งเห็นไหมครับคุณผู้ชมผักบุ้งผมเป็นไง อือสามกระถางสี่กระถางครับก้าพริก ก้าโหระพาก้านางรักครับกำลังขึ้นนะครับ อืมนี่ยังไงครับ อืมเม็ดน้อยหนาเม็ดหนาสีม่วงแตกนะครับ ไม่มีที่จะปลูก แต่ก็อยากจะปลูก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมา เราไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับ วันนี้ ไม่ได้กินอะไรแซ่บๆ